ไข่ดาว ขึ้นไปทำไม ฮะ โอ้ขึ้นไปสูงยัง ฮะ ขึ้นไปสูงยัง ฮะ ลงมา อยู่ที่ต่ำไม่เป็นเหรอ ฮะ นั่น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  ลงมา ลงมาเร็ว ลงมา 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 เร็ว ชอบมากอยู่ที่สูงๆอ่ะ ฮะ มาเร็ว ลงมา ไข่ดาว จะเป็นไข่ดาวหรือจะเป็นเสือดาวเนี่ยฮะ หืม มาเร็ว ลงมา ลงมาลงมา จะเป็นไข่หรือจะเป็นเสือ ฮะ มาเร็ว ไปไปไหนลงมา เร็ว มาเร็ว ลงมา โอ้ยคือไปนอนอยู่ที่สูงไม่ได้นะเนี่ย ลงมา ลงมา สบายเหรอ ฮะ เร็ว ดาว ลงมา เร็วไปเร็ว เร็วเร็ว เร็วไป ฮะไป นึกว่าหายไปไหน ฮะ นึกว่าหายไปไหนมานอนอยู่นี่เอง สูงก็สูงนะเนี่ย2 เมตร 3 เมตรน่ะ โอ้ย หันข้างให้ละ ไม่อยากลงละ ไข่ดาวเอ้ย มาเร็ว จะเป็นเสือหรือจะเป็นแมว ฮะ ฮะ นะ ขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้เหรอ ฮะ กระโดดขึ้นทางนี้เหรอ ลงมา เอ้ยไม่รับเล็บไปรับไม่รับไม่รับเดี๋ยวผ้าคลุมรถขาด ผ้าคลุมขาดมา ลงมาลงมา ไม่รับไม่รับไม่รับ ลงมาลงมา ลงมา ไม่รับไม่รับนะ ลงมา มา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 เร็วจะเอาผ้าคลุมออกแล้วเนี่ย เอาผ้าคลุมออกแล้วเนี่ย แตะมืออีกเอามาเนี่ย เอาโดดโดดโดดจุดจัด น่ารักจริงๆเลยดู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 ข้าวผัดนู่น ข้าวผัดอยู่นู่นเลยไปไปหาข้าวผัดไป นู่นข้าวผัดอยู่นู่นเลย ข้าวผัดหากินหญ้าเลยนู่น ขึ้นมา รับเล็บเหมือน ผ้าคลุมรถขาดหมด เนี่ยดูดิข้าวผัดกินหญ้าสบายใจเสียบเลย เนี่ย หากินหญ้าเลย เยี่ยวละ <laughs> น่ารักมากน้องแมวครับน้องแมวน้อย สองตัว น่ารักมากๆ โอ้ยอยู่สูงจริงๆเลย ฮะขึ้นไปทำไมต้นมะขามอะลงมา ดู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  โอ้ ซนจริงๆเลย มา แหมไข่ดาวเอ้ย นะ